สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการ Design Talkative รายการที่จะมา Talkative
กับเรื่องเทนๆและเรื่องไทยๆนะฮะกับพิธีกรคู่หูโดโออาจารย์แปงจอมปวดปากร้ายแต่ว่าใจเนี่ยเหมียวมากเลยนะฮะ
และจันก๊อฟนะครับสุดหล่อใจดีดีกับทุกคนนะฮะ
เฮ้ยเปลี่ยนสโลแกนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่บอกเนี่ยอะไรวะ
โอ้โห
ปีใหม่เลยเปลี่ยนสโลแกนเลยเหรอ
มันต้องพยายามดึงดูดผู้ชมที่เราทั้งสองคนเชื่อว่าการออกแบบหรือดีไซน์เนี่ยแหละมันเพิ่มมูลค่านะครับของการออกแบบตกแต่งและท้ายที่สุดนะฮะงบประมาณก็อาจจะทำให้เราถูกลงนะเพราะฉะนั้นการที่เรา
ครับ
ทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยรู้จักดีไซน์เพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะมันจะทำให้เราเห็นโอกาสหลายอย่างเพิ่มมากขึ้นนะอาจารย์แปง
ครับผม นะ
ครับ
วันนี้เราก็มีเรื่องราวหลากหลายนะที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวแต่ว่าผมว่าช่วงแรกนี่ไปดูข่าวจากพิธีกรสาวสวยของเราดีกว่าดีไหมฮะ
ครับ นี่เราไปดูกันเลยนะฮะไปดูกันเลย Design Update ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ค่ะอยู่กับฝ้ายที่ช่วง Design Update แล้วค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นในวงการ Design รวมไปถึงวงการอื่น ๆด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ คุณผู้ชมก็คงจะพอทราบกันแล้วนะคะ เรื่องของข่าวทีวีดิจิตอลที่ตอนนี้เนี่ยจากเดิมนะคะที่เราเป็นยุคแบบทีวีอนาล็อกแบบธรรมดาดูภาพแบบอาจจะไม่คมชัด แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มมีการปรับให้ใช้เป็นทีวีแบบดิจิตอลที่เหมือนอย่างที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะและประเทศอื่นๆเนี่ยเขาเริ่มใช้กันแล้ว ซึ่งอันนี้นะคะมันก็จะเกิดกับปัญหาที่ตามมาก็คือว่าทีวีเดิมๆที่เราจะมีอยู่เนี่ยอาจจะใช้งานไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งหลายๆ คนก็คงจะได้ยินข่าวว่าเอ๊ะมันอาจจะมีหัวแปลงอะไรที่มันอาจจะใช้ได้หรือเปล่า แต่ว่าปัญหานี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ ตอนช่วงที่อเมริกานะคะ ได้ทำการเปลี่ยนจากยุคแบบอนาล็อกธรรมดาเนี่ยมาสู่ยุคดิจิตอลเขาก็เกิดเป็นขยะแบบขยะของทีวีจอแก้ว หรือว่าทีวีนูนๆที่เราเคยเห็นกันเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะเพียงแค่รัฐแคลิฟอร์เนียที่สหรัฐอเมริกาเพียงรัฐเดียวนะคะ เกิดขยะที่เป็นจอแก้วเนี่ยสูงถึง 600 ล้านปอนด์เลยนะคะ ซึ่งเป็นจำนวนที่มากมายทีเดียวค่ะ และด้วยปัญหานี้นะคะ ทางสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการจัดการปัญหากับขยะที่กำลังจะล้นเมืองของเขา โดยการที่เขาได้คิดค้นค่ะนำเอาจอแก้วเหล่านั้นเนี่ยเอามาเปลี่ยนเป็นใช้เป็นประโยชน์ค่ะ โดยที่ทำให้มันกลายเป็นวัตถุดิบประเภทใหม่ขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์ เดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เมื่อประมาณปี 2010 ค่ะ พอล เบิร์นส์ผู้ก่อตั้ง Fire Clay Tile บริษัทผลิตกระเบื้อง เริ่มอัปเกรดเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ภายในสำนักงานด้วยจอใหม่แบบบางเบา โละเครื่องเก่าที่หน้าจอเทอะทะทิ้ง ส่งผลให้เกิดขยะมากมายค่ะ ณ จุดนี้เอง ก็จึงเป็นแรงผลักดันที่ทำให้พอเนี่ยทำการตัดสินใจนำหน้าจอกระจกแบบ CTR มารีไซเคิลให้กลายเป็นกระเบื้องแก้ว ณ จุดนี้เองที่เป็นแรงผลักดันให้พอตัดสินใจนำหน้าจอแบบกระจก CRT นี้มารีไซเคิลให้กลายเป็นกระเบื้องแก้วค่ะ เขาได้ทำการทดลองโดยที่ทำการบดหน้าจอกระจกให้แตกละเอียด ผสมสีเล็กน้อยเพื่อปรับความสวยงามจากนั้นก็เทใส่แม่พิมพ์ และเผาอบด้วยความร้อนสูงเพียงแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นหลังจากการเผาอบ หน้าจอกระจกที่ไร้ค่าก็กลายเป็นกระเบื้องแก้วที่มีความสวยงาม พร้อมกับคุณสมบัติที่โดดเด่นของเนื้อวัสดุจอกระจกแบบ CRT ที่มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานอยู่แล้ว ทั้งนี้นะคะพอได้ร่วมงานกับ ECS Refining บริษัทกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์ในการคัดเลือกขยะแล้วก็ส่งมาให้กับที่บริษัท เขาให้ชื่อรุ่นผลิตภัณฑ์นี้ด้วยนะคะว่า Phosphor ค่ะ ที่มีที่มาพร้อมกับกระเบื้องแก้วขนาด 2x8 นิ้ว และขนาดวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 นิ้ว เป็นกระเบื้องที่สามารถรีไซเคิลหน้าจอแบบกระจก CRT ได้แบบครบ 100% เลย นี่นะคะก็เป็นเพียงแค่อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ที่เรามาฝากคุณผู้ชมกัน จะเห็นได้ว่าจากที่ขยะไร้ค่านะคะ และทีวีจอแก้วแบบเดิมของเราที่กำลังจะไร้ค่า เข้าสู่ยุคทีวีดิจิตอลที่แบบเต็มตัวในรูปแบบนี้ในปี 2563 นี้แล้วนะคะ ยังเหลือเวลาอีกเยอะเลยค่ะ ที่คุณผู้ชมจะสามารถนำเอาความคิดต่างๆ ที่คุณผู้ชมมีในหัวเนี่ยอาจจะลองว่าเอ๊ะเราจะทำประโยชน์ที่ได้จากจอแก้วที่เหลือทิ้งเนี้ยขยะเปล่าประโยชน์นี้เอาไปใช้งานในรูปแบบไหนได้ ไม่แน่นะคะ คุณผู้ชมอาจจะเปลี่ยนชีวิตพลิกให้กลายเป็นเศรษฐีเลยก็ได้นะคะ มาดูข่าวที่ 2 กันบ้างค่ะวันนี้นะคะฝ้ายจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสถานีตำรวจค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ สถานีตำรวจที่นี่เนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ประเทศไทยเรามีกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดูแบบ โอแออัดน่ากลัวดูเป็นคนร้ายจริง ๆ ถึงจะเข้าไปเหยียบที่นั่นได้ค่ะ วันนี้ฝ้ายจะพาคุณผู้ชมไปดูสถานีตำรวจที่แบบ คิคุโนเนะแน่นอนว่าต้องที่ญี่ปุ่นค่ะ อะไรที่แบบคิคุอย่างนี้ต้องมีที่นี่ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสถานีตำรวจที่ชื่อว่า โกบาน Police Station ซึ่งอยู่ที่เมืองคุมาโมโตะนะคะ ที่ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งสถานีตำรวจของที่เมืองนี้นะคะ ได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกที่ชื่อว่ามาร์คไดแทมนั่นเองค่ะ เขามีความคิดนะคะว่าอยากจะลดทอนความดุร้ายแล้วก็ความโหดเหี้ยมของสถานีตำรวจลงค่ะ โดยที่ใส่ความแบบหวานแหวว แล้วก็รูปลักษณ์การ Design ที่ดูโปร่งโล่ง แล้วก็ดูมีความเป็น friendly กับผู้คนต่อผู้ที่มาใช้บริการมากขึ้นค่ะ เพราะว่าสถานีตำรวจที่นี่นะคะ เขาได้ให้บริการในเรื่องของการจ่ายค่าปรับต่างๆ หรือว่ามีปัญหามาร้องเรียนก็มาใช้ที่นี่ ดังนั้นเขาจึงเห็นว่าเอ๊ะไม่เห็นสมควรที่จะต้องทำให้มันดูดุดันโหดร้ายขนาดนั้นเลยค่ะ แค่เห็นรูปลักษณ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเราอาจจะนั่งนึกไปก็ได้นะคะว่าตำรวจที่แบบอยู่ในนั้นเนี่ยเขาคงจะแบบนั่งทาเล็บ หรือว่าทำอะไรเก๋ๆอยู่ข้างในก็ได้นะคะอาจจะไม่ใช่เป็นตำรวจที่แบบดุร้ายเหมือนอย่างที่เราเคยเห็นกันทั่วๆไปค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียหนึ่งนะคะสำหรับสถานีตำรวจของที่นี่ค่ะว่า มอบความสุขแล้วก็ความ friendly ให้กับประชาชนได้มากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะฝ้ายจะพาคุณผู้ชมไปที่มอนทรีออลที่ประเทศแคนาดากันค่ะ ที่เมืองนี้นะคะเขาได้มีพื้นที่ที่จัดไว้สำหรับให้คนในชุมชนค่ะ เขาได้มีความสัมพันธ์กันอันดีนะคะ รวมไปถึงได้มีการเผยแพร่งานศิลปะต่างๆ เกิดขึ้นบนพื้นที่แห่งนี้เพื่อให้คนในชุมชนเนี่ยได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับงานศิลปะ แล้วก็เข้าถึงศิลปะกันได้มากขึ้นค่ะ ซึ่งนะคะจะเป็นงานแบบ installation ที่มาติดตั้งแล้วก็จัดกันทุกปีในช่วงฤดูใบไม้ผลิแบบนี้ค่ะ และในปีนี้นะคะก็เป็นคิวของสตูดิโอการออกแบบที่มีชื่อว่า Deli Tuleju นั่นเองค่ะ ชื่อเนี่ยอ่านยากนิดนึงนะคะ ซึ่งการออกแบบของเขาในปีนี้ค่ะได้ทำการออกแบบเป็นสถานที่สำหรับเด็กที่ให้มาเล่นชิงช้าค่ะ มีชื่อว่า 21 Swings นั่นเองค่ะ เดลี่ตูเลจูนำเสนอชิงช้า 21 อันที่ผสมผสานศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ และก็ดนตรีเข้าด้วยกันค่ะ โดยได้แรงบันดาลใจมาจากทำเลที่ตั้งนะคะ ที่โอบล้อมด้วยศูนย์วิทยาศาสตร์ แล้วก็หอดนตรี ชิงช้าแต่ละอันเนี่ยซึ่งบรรจุเสียงที่บันทึกจากเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไซโลโฟน เปียโน จะถูกตั้งโปรแกรมให้ดังขึ้นพร้อมกับแสงไฟสีสดใส เมื่อมีการไกวชิงช้าค่ะ แต่ความไม่ธรรมดานะคะอยู่ที่เมื่อผู้ไกวมากกว่า 1 คน เสียงดนตรีจากต่างโน้ตเครื่องดนตรีต่างๆ ชนิดเนี่ยก็จะบรรเลงสอดประสานเป็นเสียงเพลงที่มีความเฉพาะตัวขึ้นค่ะ และเมื่อชิงช้าทั้ง 21 อันแกว่งไกวขึ้นพร้อมๆกัน คุณก็จะได้สัมผัสกับ Secret Mode ค่ะ หรือว่าเป็นเรียกว่าการบรรเลงที่ถูกประพันธ์ขึ้นโดยเฉพาะ ประหนึ่งว่าคุณกำลังหลุดไปนั่งอยู่ในท่ามกลางวงออเคสตรายังไงอย่างนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานการออกแบบชั้นเลิศเลยนะคะ จากสตูดิโอออกแบบเดลี่ตูเลจูค่ะ ที่ได้รังสรรค์ผลงานศิลปะที่รวมเข้าไว้ด้วยกันกับผลงานของดนตรีทำให้คนที่มาใช้เนี่ยได้มีส่วนร่วมกับทั้งดนตรีและศิลปะได้อย่างลงตัวเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของฝ้ายและช่วง Design Update แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดความน่าสนใจและเรื่องราวดีๆ ในเรื่องของการออกแบบและ Design อีกนะคะ ยังไงกลับไปพบกับอาจารย์ทั้งสองท่านได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ฝ้ายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นช่วงแรกช่วงเดียวที่ทำให้เราสดชื่นใจในรายการเรานะฮะเพราะว่าก็มีน้องฝ้ายเข้ามาช่วยอ่านข่าว
นะมันทำให้สดใสคือผมว่าจริงๆท่านผู้ชมมีคนบอกเยอะนะ
ครับ ครับ
ว่าน่าจะอยู่ทุกช่วงเลย
ครับนี่คือช่วงแรกที่เราได้เห็นกันใน Design Update
และท่านผู้ชมก็จะไม่ได้เห็นน้องฝ้ายอีกแล้วนะในรายการตลอดรายการเลยนะฮะนี่รู้สึกฟังดูเศร้าๆนะ
ฟังดูเศร้าๆแต่ช่วงหน้านะผู้ชมใครที่คิดอยากจะมีโรงแรมที่เรียกว่า boutique hotel hip hotel
โอ้
เราจะมาคุยกันสร้างธีมฮะอาจารย์แป๋ง
สร้างธีม
เพื่อ
แนวคิด
แนวคิดต่างๆเพื่อให้โรงแรมมีจุดดึงดูดน่าสนใจมากพักสักครู่เดียวครับ
โอ้ น่าสนใจมาก